ภาพที่เห็นนี้หลายคนอาจนึกถึงพระพุทธรูปแกะสลักอายุ 1,600 ปีแห่งเมืองบามิยันในอัฟกานิสถาน ซึ่งพังทลายลงเพราะถูกระเบิดจากกลุ่มตอลิบันเมื่อ 9 มีนาคม 2544 แต่นี่ไม่ใช่นะครับ เพราะนี่คือหลวงพ่อดำพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ซึ่งว่ากันว่าอายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน
ทุกคนครับ วันนี้จอร์จเจอนั่นเจอนี่นะครับ พามาที่ถ้ำรงครับ ที่อำเภอบ้านลาดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ ภายในถ้ำนะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ในบริเวณวัดนะครับ ค่อนข้างเก่าแก่นะครับ เขา ตามประวัตินี้บอกว่ามีมานานนะครับทั่วมาหลาย อายุคนนะครับ
หลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติรูปหล่อสีดำทั้งองค์ ไม่มีใครยืนยันอายุที่ชัดเจนนะครับ ผมพยายามสืบค้นประวัติ พบมีเพียงเรื่องเล่าที่อ้างว่า ที่ขาหลวงพ่อถูกล่ามด้วยโซ่ เพราะทุกพลบค่ำหลวงพ่อจะออกไปพูดคุยกับผู้ที่เสร็จจากการทำนา ผมพยายามหาดูโซ่นะครับ แต่ไม่เห็น และเมื่อสอบถามแม่ชีที่อยู่ตรงหน้าถ้ำท่านก็บอกไม่ทราบเรื่อง ส่วนตะแกรงเหล็กที่ปิดไว้ที่หน้าถ้ำไม่มีใครบอกก็รู้ครับ เพราะที่นี่มีลิงอาศัยอยู่ฝูงใหญ่ หากไม่มีสิ่งกีดขวางภายในถ้ำคงแหลกก่อนจะเคี้ยวหมากเสร็จครับ
พอเราเข้ามาปั๊บนะครับ ก็จะเจอกับ พระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปกนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ประจำวันเสาร์นะครับ
ถัดมาจะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ มีทั้งที่ติดไว้กับผนังถ้ำ และพระพุทธรูปปูนปั้นที่วางอยู่กับฐานตั้ง ซึ่งเท่าที่เห็นน่าจะสร้างใหม่ได้ไม่นาน ใต้หินย้อยมีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียร ถัดไปจะเป็นทางเดินสู่ห้องโถงเล็กๆ ภายในถ้ำสะอาดสะอ้านครับ มีการจัดเรียงพระพุทธรูปเอาไว้หลายองค์ บางองค์ค่อนข้างเก่า แต่บางองค์เห็นได้ชัดว่าเป็นพระใหม่ ส่วนหลวงพ่อดำจะอยู่บนผนังกลางถ้ำ มีพระพุทธรูปขนาดเล็กกว่าขนาบอยู่ทั้งสองข้าง หลวงพ่อดำนี่เขาว่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะในหมู่ข้าราชการทหารตำรวจ ใครที่อยากได้ขั้น อยากได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ มาขอจากท่านเนี่ยประสบความสำเร็จมามากต่อนัก บริเวณนี้ไม่ได้มีเฉพาะหลวงพ่อดำครับ เพราะถัดออกไปอีกถ้ำเคยเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อขาว แต่เนื่องจากถ้ำถล่มลงมาทำให้มีการย้ายหลวงพ่อขาวมาประดิษฐานในวิหารที่สร้างขึ้นใหม่ ข้ามถนนไปจะเป็นที่ตั้งของศาลาการประเรียนและกุฏิพระครับ ซึ่งดูจากสิ่งปลูกสร้างต่างๆ น่าจะเป็นการสร้างขึ้นใหม่ในภายหลัง หาก FC จอร์จเจอนั่นเจอนี่ผ่านไปผ่านมาเมืองเพชร แล้วอยากมากราบขอพรหลวงพ่อดำมาไม่ยากนะครับ วัดจะอยู่ทางขาขึ้นกรุงเทพมหานคร จากท่ายางก่อนเข้าตัวเมือง ให้สังเกตทางซ้ายมือ มีซุ้มทางเข้าวัดเห็นได้ชัด เข้ามาแล้วให้สังเกตภูเขาลูกเล็กๆ เพราะนั่นคือจุดหมายครับ สองข้างทางจะมีต้นตาลสัญลักษณ์ของเมืองเพชรเรียงรายอยู่ บรรยากาศทุ่งนาครับ เข้ามาเพียง 500 เมตร ถ้ำรงจะอยู่ทางซ้าย และเมื่อเห็นถ้ำนั่นแหละครับ วิหารหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปผนังถ้ำเมืองเพชร ซึ่งเก่าแก่ไม่เป็นรองพระพุทธรูปแกะสลักเมืองบามิยัน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่อง Dithathai channel และจอร์จเจอนั่นเจอนี่ รวมถึงทุกเพจฟอร์มของผมนะครับ และหากอยากให้จอร์จพาไปเจอนั่นเจอนี่ที่ไหน คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนผู้สนับสนุนรายการติดต่อได้ทาง LINE ID 0943269625 นะครับ